สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง kruengrangmongkol สำหรับแฟนๆหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนที่ท่านเห็นนะครับคือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับนี่เขาจะเขียนหน้ากล่องนี่ว่าอย่างนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับปี56นะครับ รุ่นธรรมราชามหาราชนะครับนี่เห็นไหมครับพิธีพุทธาภิเษกณวัดบวรนะครับนี่ครับ นี่ตามกล่องเลยนะครับอันนี้เก่าๆเลยนะปี56นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับมวลสารดีพิธีใหญ่แน่นอนนะครับเป็นพิธีหลวงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรู้สึกจะเป็นรุ่น100 ปีของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับซึ่งหาชมยากแล้วนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านถ้าเกิดท่านอยากจะใช้พระเครื่องหลวงปู่ทวด ที่ปลุกเสกดีมวลสารดี ผมแนะนำเลยฮะหลักร้อยถูกมากครับถูกมากผมบอกเลยแล้วก็มีโค้ดนะครับชัดเจนนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนี่เห็นไหม มีโค้ดนะครับแล้วก็มวลสารนี่ผมไม่ต้องพูดถึงครับมวลสารนะครับถ้าเป็นพระสายวังหลวงนะครับมวลสารเนี่ยคือสุดยอดแน่นอนนะครับนี่คุณเห็นไหมนี่มวลสารขึ้นแดงๆนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูทุกองค์เลยนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งเนื้อโลหะเนื้อว่านนะครับแต่ตอนนี้ผมมีแค่เนื้อว่านเท่านั้นมีทั้งหมด9องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับวันนี้ผมขอเปิดให้เช่าบูชาในราคาประกันแท้นะบอกก่อนนะว่าประกันแท้ทุกกรณีนะครับหลวงปู่ทวด100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ ราคา300 บาทครับ300 บาทเท่านั้นพระสวยดีทุกองค์นะครับแท้ทุกองค์นี่นูนๆเลยนะครับแล้วก็คมชัดหมดนะครับเนื้อว่านแบบนี้คืออันนี้เป็นสไตล์คล้ายๆพระในหลวงเนาะเคยเห็นไหมครับพระเครื่องที่แบบเขาทำในยุคของในหลวงร.9อ่ะเนี่ยเนื้ออย่างนี้เลยเนื้อจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบเนี้ยและสีแบบนี้นะผมบอกให้นะเป็นพระใหม่ก็จริงนะพระปี56นะแต่สีเนี่ยโทนออกน้ำตาลใครเคยส่องพระหลวงปู่ทวดปี2497ผมบอกให้เนื้อแบบนี้คือเนื้อแพงนะเนื้อแพงและเป็นเนื้อมาตรฐานพิมพ์ทรงชัดเจนและที่สำคัญมีโค้ดด้วยไม่ต้องกลัวปลอมแบบนี้ฮะ ไม่ต้องกลัวปลอมเลยพระรุ่นนี้นะครับถือเป็นพระเก่าเก็บนะครับนี่ด้านหลังนะครับมีพระปรมาภิไธยแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ แบบนี้นะครับนี่คือพระสายวังนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นพระสายวังนะครับเป็นพิธีหลวงนะครับพิธีดีนะครับนี่ฮะ100 ปีนะครับเห็นไหมครับนี่พระชนสานะครับ ธรรมราชานะครับมหาลาภนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับไม่ใช่ปีการสร้างนะครับไม่ใช่2539นะเป็น หมายเลขนะครับหมายเลข run number นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งองค์นี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขนี่ฮะ2400เห็นไหมครับนี่ บางคนอาจจะงงนะครับนึกว่าเป็นปีการสร้างโอ้โหนี่มวลสารนี่ดูสิ เนี่ยมวลสารเนี่ยขึ้นดีนะครับแล้วก็พระคมชัดทุกองค์ พระคมชัดทุกองค์ใครเช่าบูชาขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกหมายเลขแล้วกันนะครับพระเนื้อว่านนะครับมีโค้ดนะครับสมบูรณ์ทุกองค์จัดส่งแตกหัก มีการเขาเรียกอะไรหักมีการเสียหายเคลมคืนได้ทุกกรณีนะครับ นี่เป็นพระแท้นะครับพระแท้ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ช่องเราเปิดมานานนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับใน Facebook ใน หลายๆแอปนะครับโอ้โห เปิดพระเก๊กันประมูลพระเก๊กันราคาถูกๆนี่เยอะเลยผมบอกให้นะแท้ๆก็มีนะครับแท้ๆก็มีแต่ว่าผมบอกเลยมิจฉาชีพเยอะมากนะครับ นะ อันนี้ผมรีวิวนะครับแล้วก็พร้อมรับประกัน 100% รับประกัน VIP ทุกองค์นะครับ นี่ รับประกัน VIP ทุกองค์นะครับสีผมบอกให้ยิ่งกลิ่นนี่หอมมากนะโอเคนี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นี่คือหน้ากล่องของเขานะครับเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับท่านที่อยากจะนำไปแขวนนำไปใช้ ผมแนะนำไม่แพงและได้พระแท้แบบนี้บางคนเช่า300 400นะบอกว่าหลวงปู่ทวดรุ่นแรก ปี2497นะปี2497ราคาตอนนี้500บาทอย่าเช่าเชื่อผมพระหลักแสนไม่มีหลักร้อยแน่แต่อันนี้เป็นพระแท้หลักร้อยนะครับนะเป็นพระนอกวัดแต่ปลุกเสกดีมวลสารดีพิธีใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ น่าใช้มากนะครับประสบการณ์เนี่ยมีแล้วนะครับพระในปีนี้นะครับปลุกเสกหลายแบบนะครับมีทั้งเหรียญมีทั้งเนื้อว่านนะครับแต่นี่ก็เป็นของเก่าเก็บนะครับนี่ใครดูพระเป็นจะรู้เลยนะครับว่านี่คือของเก่าเก็บจริงๆตอนนี้เราถ่ายกันปี67นะปี67นะพระเนี่ย11ปีนะ พระอายุ11ปีนี่ฮะมีหมายเลขทุกชิ้นนะครับและก็ถ้าเป็นของปลอมผมบอกให้นะ พระปรมาภิไธยตรงเนี้ย ปลอมแล้วซวยนะครับผมบอกให้นะครับปลอมไปนะครับ ผิดกฎหมายนะครับโดนจับนี่ติดคุกนะครับนะ อันนี้พระแท้นะครับพระแท้เลยนะครับมีการขออนุญาตจัดสร้างชัดเจนนะครับก็พระแท้หลักร้อยนะครับมียันตัวหน้ากลมๆแบบนี้นะครับนี่พระแท้หลักร้อยตอนนี้เรามีแค่9องค์เท่านั้นนะครับมีแค่9องค์เท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อแอดไลน์ ID มาด้านล่างเลยครับ @ok007 นะครับตรงนี้ฮะด้านล่างตรงนี้นะครับ LINE ID จะอยู่ตรงนี้นะครับ @ok007 ผมมีเท่านี้หมดแล้วหมดเลย รีบเลยนะครับรีบเลยนะครับผมมีเท่านี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสวยๆทุกองค์ ใครอยากจะ เช่าบูชาไปเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญวันเกิดหรือให้ลูกๆหลานๆใช้แล้วสมมุติว่าหายขึ้นมาเนี่ยราคาประมาณนี้เราไม่เสียดายแน่นะครับเราไม่เสียดายและพุทธคุณผมรับรองเลยว่าปลุกเสกดีนะครับปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะครับพระ10 กว่าปีนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะเราให้ลูกหลานเราแขวนแล้วสบายใจนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นของแท้ของเก๊ของปลอมหรือวาดรูปของท่านขึ้นมาเนี่ยมีประสบการณ์หมด มีประสบการณ์หมด ประสบการณ์ปอเต็กตึง หลายที่นะแขวนพระปลอมนะประสบการณ์ดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับหลวงปู่ทวดเป็นพระโพธิสัตว์ประจำภาคใต้เป็นพระโพธิสัตว์ประจำประเทศไทยใครๆก็แขวนได้นะครับนี่ตรงนี้ฮะพระสวยทุกองค์นะโอ้โห น่าเก็บจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้และก็ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ด้านหลังเนี่ย เอาสักเหรียญหนึ่งแล้วกันมา สำหรับคนที่ชอบเหรียญ นอกกระแส สำหรับคนที่ศรัทธา ครูบาท่านนี้นะครับเป็นครูบาชื่อดังและผมมีเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญใหม่เก่าเก็บนะครับนี่เหรียญใหม่เก่าเก็บนะครับเดี๋ยวจะรีวิวในคลิปต่อไปนะครับเหรียญใหม่เก่าเก็บครูบาบุญชุ่มครับนี่ไม่เก็บตอนนี้จะเก็บตอนไหนครับเนี่ยผมบอกให้นะทั้งชาวพม่าชาวลาวนะครับแล้วก็ประเทศใกล้เคียงนับถือศรัทธาท่านมากนะครับนี่คือครูบาบุญชุ่มเหรียญครูบาบุญชุ่มซึ่งไม่ผ่านการใช้งานเลยและเป็นเหรียญแท้ท่านดูตะเข็บ ดู เนี่ยตัวตัด นี่คือเหรียญแท้นะ นี่คือเหรียญแท้สภาพใหม่เก่าเก็บเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นนี้นะครับรุ่น100 ปีนะครับของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับปลุกเสกวัดบวรนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ดีเข้ามาครับ @ok07 @ok007 โทษทีพูดพลาดนะครับท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามา @ok007 กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง kruengrangmongkol ด้วยครับ
สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆ สามารถเข้าชมได้ที่ www.kruengrangmongkol.com ได้เลยครับ